ผู้ชายขี้โกงต้องตายตอนที่6เธอมันอัจฉริยะจริงๆ ตอนแรกฉันตั้งใจจะแนะนำให้เธอใส่ชุดที่เป็นสีม่วงเพื่อทำให้ทุกคนในงานเลี้ยงนั้นประทับใจกับชุดนั้น เจ้ารู้อะไรไหม สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าผู้ชายน่ะ ในการที่จะมัดใจชายได้นั้น ก่อนอื่นเจ้าต้องดึงดูดความสนใจของเขา และเจ้าต้องคิดนอกกรอบด้วย นอกจากนี้แล้ว การที่ร้องไห้ในขณะที่สวมชุดสีแดง มันจะส่งผลให้เกิดการสะเทือนทางอารมณ์ที่ใหญ่หลวง นี่เป็นวิธีการที่จะกระตุ้นให้ผู้อื่นนั้นมาเห็นใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนี้ไปเราก็จะใช้ชีวิตเพื่อเอาชนะพวกนั้นได้สินะ ไม่ใช่ว่าเธอกลัวที่จะต้องแกล้งร้องไห้เหรอ ผิดแล้ว เจ้าตัวเล็ก ฉันจะสอนอะไรให้อย่างหนึ่ง เหตุผลเดียวที่ผู้หญิงสำส่อนที่มีเสน่ห์ชนะนั้น เพราะผู้หญิงเหล่านั้น พวกหล่อนไม่ได้สนใจว่าภาพลักษณ์ของตัวเองจะย่ำแย่เพียงใดไงล่ะ และทันทีที่ดอกบัวเหล่านี้มีตำหนิหรือมลทิน มันก็ไม่สามารถที่จะทำความลบเลือนออกไปได้ ลูกพี่ของฉัน ท่านช่างเฉียบคมราวกับเสือเลย นายท่านโปรดเมตตาด้วย ข้าน้อยผู้นี้ผิดไปแล้ว ข้าน้อยเป็นข้ารับใช้ของนายท่าน ข้าน้อยไม่ควรที่จะทรยศนายท่าน เมื่อครั้งล่าสุด ตอนที่ฉันกำลังสั่งสอนหลิวลู่หยางอยู่เธอเป็นคนก็เธอ ก็เป็นเธอที่นี่ ขอโทษค่ะ ก็เป็นเธอนี่ที่แอบไปบอกฝ่าบาทไม่ใช่หรอ มิหนำซ้ำเรื่องที่พระราชฎีกาในคราวนี้อีกล่ะ เธอเนี่ยเป็นสุนัขที่แสนจะซื่อสัตย์เสียจริง แต่นี่ใบเต่า เจ้านายของเธอได้บอกถึงผลลัพธ์บ้างไหมว่าถ้าเจ้าออกมาเปิดเผยแบบนี้ ข้าน้อย ข้าน้อย โอ้ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น นอกจากนี้มันไม่ใช่ว่าฉันเป็นปีศาจหรืออะไรด้วยนะ เธอคงไม่ต้องให้ฉันสอนหรอกนะ ว่าต้องทำอย่างไรสำหรับการเป็นสปายหลิวลู่หยาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำงานให้ดีหรือครอบครัวของคุณจะสามารถมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายนอกวังไหม ทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับเธอ ไว้ใจเธอได้เหรอ ในตอนแรกก็คงจะยัง แต่ในอนาคตน่าจะเปลี่ยนไปได้ละมั้ง เธอได้เก็บซ่อนความรู้สึกของเธอที่มีต่อองค์ชายเก้าเอาไว้ แต่องค์ชายเก้านั้นกลับหลงรักหลิวลู่หยางหัวปักหัวปำ เธอต้องทนเห็นผู้ชายที่ตัวเองรัก กลายเป็นของเล่นในมือของอีกฝ่าย จิจิจิ ความหึงหวงของผู้หญิงนี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ อย่างไรก็ตาม เมื่อลองคิดถึงท่าทางการแสดงออกของหลิวลู่หยางในเวลานั้นแล้ว ฉันก็รู้สึกแย่แทนเธอจริงๆ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ